สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเช็คเครื่อง iPhone มือสองกันนะครับ จะมีวิธีดูยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาบอกวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมสั่งมาจากเพจ iPhone มือสองนะครับใน Facebook เนาะ แล้วก็เครื่องก็เพิ่งมาส่งเนาะวิธีเช็คนะครับ ก็เช็คจากสภาพกล่องก่อนว่ากล่องนั้นนะมีรอยบุบหรือว่า กล่องมีการเปิดมีการฉีกขาดอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ดูจากสภาพกล่องก็ปกติดีนะครับ โอเค เราจะมาเปิดกันเลยอ๋อลืมบอกไปว่าทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเช็คเนาะเวลาเรารับของมานะครับ ให้ถ่ายเป็นวิดีโอตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอขณะที่เรากำลังเปิดเนาะถ่ายให้เห็นทุกมุมก่อนเนาะมุมของกล่องว่าแบบกล่องมีรอยบุบหรือว่ากล่องมีตำหนิมาแบบสภาพสมบูรณ์หรือเปล่านะ ถ้าเราไม่ถ่ายไว้แล้วถ้าเกิดมันเกิดปัญหานะ เราก็จะไปอ้างหรือไปเคลมกับผู้ส่งมาไม่ได้นะสมมุติเราเริ่มถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะครับ เราก็มาต่อกันเลยแล้วก็เปิดออกมาโอเค อย่างอันนี้ก็จะเห็นเป็นข้างในมีการห่อซองกันกระแทกมานะครับ ค่อนข้างดีเลยเรียบร้อยดีนะครับ เราก็จะมาเปิดเลย ดูจากกล่องภายนอกก็สภาพโอเคดีนะครับ โอเคเจ้าของเก่าเขาแปะเทปกาวมาด้วยนะตรงนี้ โอเค อันดับแรกเราก็เช็คข้อมูลตรงข้างหลังกล่องก่อนเนาะว่าใช่ iPhone XR ไหมดูตรงนี้นะครับ โมเดลนะ ขึ้นต้นด้วยตัว M เห็นไหมตรงนี้แถวแรกขึ้นต้นด้วยตัว M แล้วก็ลงท้ายด้วย TH/A นะครับ ก็แสดงว่าเป็นเครื่องไทยนะ โอเค เรามาเปิดกล่องข้างในดูโอเค อันนี้ก็สภาพเรียบร้อยดีนะครับ ตรงปกดี ภายนอกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเนาะ คู่มือเขียนจิ้มซิม โอเค อุปกรณ์เขาไม่ได้ให้มานะครับ เขาบอกไม่มีอุปกรณ์นะเครื่องติดแล้วนะครับ โอเคโอเค อันดับแรกก็ขออนุญาตต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เช็คพวกระบบการเชื่อมต่อต่างๆเนาะ โอเคนะครับ Wi-Fi ใช้ได้ปกตินะครับ ดูจากการล็อกอินแล้วก็ใช้ได้ปกติเนาะ ครับมาขั้นตอนต่อมาเนาะหลังจากต่อ Wi-Fi แล้วนะครับเราก็จะมาลองใส่ซิมดูนะครับ พอใส่ซิมเข้าไปแล้วเราก็มาเช็คดูว่ามันโชว์เครือข่ายเราหรือเปล่าเนาะของผมก็แสดง สัญญาณขึ้นมาก็แสดงว่ายังสามารถอ่านซิมได้ปกติดีนะครับ ต่อมาเราก็ มาเช็คพวก เลข serial นะครับข้อมูลต่างๆของตัวเครื่องเนาะว่าแบบ ถูกต้องหรือเปล่าเนาะโอเค เข้ามาที่ setting นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ทั่วไป มาดูเกี่ยวกับนะครับ ก็จะเห็นว่า เครื่องนะครับเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับเป็น iPhone เวอร์ชัน iOS ที่ 15.3.1 เนาะเป็นตัวไม่ตัวล่าสุดแล้วนะครับปัจจุบันเวอร์ชันที่ 15.4 หรือเปล่าไม่แน่ใจทีนี้ตรงนี้จะสำคัญนะครับวิธีดูก็คือ เลขโมเดลเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว M หรือเปล่าถ้าเป็นตัว M เนี่ยแสดงว่าเป็นเครื่องที่ ซื้อมาจากศูนย์ นะครับเป็นศูนย์แท้นะครับ ที่ยังไม่ผ่านการเคลมหรือว่าการซ่อมอะไรใดๆมานะครับ ถ้าเครื่องผ่านการเคลมหรือซ่อมมานะครับจะไม่เป็นตัว M นะครับอักษรตัวแรกจะเป็นตัว N N Norway นะครับ นั่นก็แสดงว่าถ้าขึ้นเป็นตัว N Norway เนี่ยเครื่องน่าจะเป็นเครื่อง ที่เคลมมาใหม่จาก Apple นะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นเลขตัว M เนี่ย แล้วเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับซื้อมือหนึ่งมาเลย ก็ถือว่าโอเค ที่สุดแล้วนะครับถ้าขึ้นเป็นตัว M เนาะแล้วลงท้ายด้วย TH/A นะครับก็แสดงว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยเนาะ โอเคแล้วก็มาเช็คหลังกล่องดูว่า เลข IMEI เลข serial นั้นตรงกันไหมนะครับวิธีเช็คหน้าจอต่อมานะครับวิธีเช็คหน้าจอ โอเคเราก็ดูจากหน้าจอของเรานะครับว่า มีการซ่อมหรือมีการเปลี่ยนอะไรหน้าจอมาไหมก็คือเลื่อน ลงมานะครับเลื่อน notification ลงมาฝั่งขวาลงมาเนี่ย โอเค เราก็จะ จิ้มค้างไว้ตรงนี้โอเคมี True Tone มี Night Mode โอเคไหมเหลืองไหมโอเคเหลืองแสดงว่าโอเคใช้ได้ อ่ะเวลาจิ้ม True Tone แล้วสีเปลี่ยนไหม โอเคสีเปลี่ยนก็แสดงว่า ใช้ได้โอเคระดับหนึ่งแล้วก็เข้ามาดูตรงหน้า setting ต่อนะครับหน้า setting ที่ตรงคำว่า หน้าจอและความสว่างเนาะ โอเค เราดูตรงคำว่าปุ่ม True Tone ตรงนี้มีอยู่ไหมโอเค ยังมีอยู่เนาะ เปิดได้เปิดปิดได้โอเค แล้ววิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งอันนี้ต้องอาศัยความชำนาญเนาะเราก็จะดูว่า ความละเอียดหน้าจอเนี่ยความนวลตาความสีขาวของหน้าจอเวลาแบบ เปิดหน้าจอสกรีนสีขาวแบบเนี้ย สีมันตรงหรือเปล่าเนาะ วิธีสังเกตก็คืออย่างของ iPhone เนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอมานะครับจอจะมีความขาวอมเหลืองนะ ขาวอมเหลือง แล้วก็จะให้ความนวลตากว่านะ แล้วสีของไอคอนพวกนี้สีจะดูค่อนข้างจะ เขาเรียกไงอะสีค่อนข้างจะสดใสนะไม่เข้มไม่ contrast จัดหรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปเนาะ โอเค อันนี้ก็เท่าที่มองดูด้วยตาเปล่านะจากประสบการณ์ที่ ผ่าน iPhone มาหลายเครื่องนะครับ ก็ค่อนข้างจะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องแท้จอแท้เนาะ ดูจากการ scroll หน้าจอการเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะ มันค่อนข้าง smooth แล้วก็ไม่ สะดุดเนาะเราก็ให้ดูว่ามีจุด bright จุดบอดของหน้าจอไหมนะครับ จุด bright ก็คือจุดขาวสว่างสว่างจุดเล็กๆนะครับบางทีเราก็ ไม่เห็นนะครับ เราต้องดูมองละเอียดละเอียดนะครับแต่ถ้าคนไม่ซีเรียส มันก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ มันแค่จะแบบเป็นสว่างจุดเล็กๆเวลาเลื่อนจอผ่านหรือว่าดูที่หน้าจอที่มันมีสีมีสัน มีความ contrast เราก็จะไม่ได้สังเกตเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าเปิดหน้าจอสีขาวขึ้นมาปุ๊บแบบเนี้ยเราก็จะเห็นเป็นจุดสว่างๆขาวๆนะครับ โอเคเท่าที่มองดูด้วยตาเปล่าก็ ไม่มีนะครับถือว่าโอเค เรียบร้อยนี้เราก็มาเช็คดูว่าเครื่อง มีการล็อกอิน iCloud ค้างไว้หรือเปล่าอันนี้ดูจากตรงนี้นะครับตรงนี้ ไม่มีนะครับเราก็ เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดล็อกหรือว่าไม่ติดรหัสนั่นเองโอเค ทีนี้เราก็มาทดสอบเสียงต่อครับระบบเสียงเนาะ เข้ามาที่เสียงและการสั่นนะครับแล้วก็เปิดเสียงให้สุดเลย โอเคเสียงดังแล้วทีนี้เราก็มาเช็คดูนะครับว่าเสียงออกทุกลำโพงไหมนะครับ ขออนุญาตเอามาฟังใกล้ๆหูนะครับ โอเค เสียงปกติดีนะครับ ทั้งบนและล่างออกปกติแล้วก็เสียงไม่แตกนะครับ บางเครื่องเนี่ยที่เท่าที่เคยเจอมานะครับ เครื่อง ตรงลำโพงเนี่ยออกทุกเสียงแต่ว่าเสียงแตกนะครับ ต้องลองฟังดูดีๆนะ เปิดเสียงให้ดังสุดเลยนะครับ แล้วก็ ฟังดูนะครับ ทั้งลำโพงตรง สปีกเกอร์ แล้วก็ลำโพงตรง เนี่ยครับ ตรงด้านล่างตรงนี้เนาะ ว่า เสียงดังปกติไหม เปิดเสียงสุดมีเสียงซ่าๆ หรือว่าเสียงแบบ ลำโพงแตกออกมาไหมนะครับ ถ้าแตกนี่คือไม่ผ่านนะครับ อย่างเครื่องนี้ก็ปกติดี ช่วง หลังๆเนี่ย iPhone มีการเช็คแบตเตอรี่ Health ดูนะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่หรือเปล่า เราก็เช็คดูนะครับว่าเครื่องนั้นแบตเสื่อมหรือเปล่า ถ้าต่ำกว่า 79 เนี่ยก็แสดงว่า เริ่มจะต้องเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ อย่างอันนี้ก็คือ 68 ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ รับได้อยู่นะครับ แล้วอันต่อไปโอเค แล้วก็จะมาเช็คระบบ เข็มทิศนะครับ เข็มทิศเนาะ เห็นไหม เข็มทิศ หมุนได้ปกตินะ นี่ไม่มีแล้วหรอ อ๋อระนาบ โอเค นี่ครับ วัดแนวระนาบเนาะว่าแบบ ตรงไหมนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ วัดแนวระนาบเนาะ เครื่องมือวัดต่างๆนะ ตรงนี้ ก็ถือว่ายังทำงานได้ดีนะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเช็คว่าไมค์ปกติไหมนะครับ ตรงนี้เครื่องบันทึกเสียงนะ ก็เปิดเลย เปิดบันทึกเสียงเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ การเช็คเครื่อง iPhone มือสองนะครับ ว่า เครื่องปกติมีปัญหาไหม โอเคนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ การเช็คเครื่อง iPhone มือสองนะครับว่า เครื่องปกติมีปัญหาไหม โอเคนะครับ
โอเค เสียงดังฟังชัดนะครับ ไมค์ก็ปกติดีนะครับ เสียงค่อนข้างจะแบบ <laughs> หายใจเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็เลย ฟังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะลองปรับการพูดใหม่ การหายใจใหม่ดูนะครับ อันนี้ไมค์ถือว่าผ่านนะครับ ปกติดี ต่อมาเช็คอะไรดีอ่ะ เช็คการปรับหน้าจอเนาะโอเค อ่ะต่อมาก็ไฟฉายแล้วกันไฟฉายเปิดติดไหม ไฟฉายปกติดีนะครับต่อมาสำคัญเลยจุดสำคัญก็คือเช็คกล้องนะครับกล้องเปิดแอปกล้องขึ้นมาแล้วก็ลองถ่ายดูนะครับอันนี้ผมเคยโดนหลอกขายมาบ่อย <laughs> อย่างเช่นตรงนี้นะ ลองถ่ายดูนะครับ ให้เพื่อนๆหากระดาษสีขาวๆนะครับกระดาษขาว A4 แบบขาวๆเลยนะหรือแบบเนี่ยคู่มือมันก็ได้ ลองซูมดูลองถ่าย เต็มจอดูว่าแบบ มันมีจุดดำๆตรงไหนไหมนะ อย่างถ้ามีเครื่องมีฝุ่น กล้องมีฝุ่นอยู่ข้างในหรือว่ากล้องมีลายอยู่ข้างในอ่ะเราจะเห็นเป็นจุดดำๆนะจะเห็นชัดนะเวลาถ่ายกับพื้นสีขาวเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่มี ถือว่าโอเค ลองแบบ ถ่ายใหม่ เอากล้องแพนไปซ้ายขวาดู แพนให้ทั่วๆดูเอ๊ะเห็นเป็นจุดดำๆไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าผ่านนะ อันต่อมาก็คือเช็คว่า โฟกัสกล้องอ่ะยังโอเคปกติไหม โดยการ ซูมเขาเรียกว่า โฟกัสที่ตัวหนังสือนะครับวางระยะให้มันโฟกัสให้ได้นะครับ แล้วก็ลองถ่ายดูว่ามันชัดไหมเห็นชัดไหม โอเค อย่างถ้าเอาไว้ใกล้มากจัดเงี้ย ถ้าไม่มีเลนส์ซูมนะอย่างกล้องรุ่นใหม่ๆนะถ้ามันไม่มีเลนส์ซูมนะ มันก็จะไม่ชัดเราต้องวางระยะให้ห่างพอดีนะครับมันถึงจะชัดเนาะ แต่ว่าถ้า วางในระยะที่มันพอดีแล้วแต่มันก็ยังไม่ชัดถ่ายไม่ชัดเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่า ตัวโฟกัสเนี่ยตัว auto focus หรือตัวโฟกัสอ่ะมันไม่ปกตินะโหมดบุคคลดูล่ะ โหมดบุคคลจะใช้ได้iPhone XR น่าจะใช้ได้กับคนเท่านั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เปิดถ่ายได้ก็แสดงว่า โอเค พาโนรามาก็ปกติ วิดีโอลองถ่ายดูนะครับ อันนี้คือวิดีโอของ iPhone XR นะครับ ลองดูว่าปกติไหมเนาะโอเค 1 2 3
อันนี้คือวิดีโอของ iPhone XR นะครับ ลองดูว่าปกติไหมเนาะโอเค 1 2 3
โอเคปกติดีนะครับ slow mo slow mo 1 2 3 โอเค ปกติดีนะครับ ทำแลบ ทำแลบ โอเค เรียบร้อย กลับมาที่โหมดกล้องหน้าเนาะ กล้องหน้า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เห็นมีการเก็บ detail รายละเอียดต่างๆ สี skin tone นะครับ โอเค ตรงไปตาม แบบฉบับของ iPhone เนาะ ก็คือ สีตรงดีนะครับ <laughs> เห็นรูขุมขนทุกรูเลยทีเดียว แผนที่ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเช็คตรงแผนที่นะครับ ให้เปิดบริการการหาตำแหน่งที่ตั้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้แผนที่ทำงานได้นะ แล้วก็กลับมาที่ เปิดแผนที่ใหม่เนาะ แล้วก็อนุญาตให้ใช้ระหว่างการใช้งานแอปนะ แล้วเราก็ จิ้มตรงนี้ดูว่า มันหาแผนที่พิกัดเราเนี่ยตรงหรือเปล่าเนาะ อย่างตรงนี้ก็ถือว่า ตรงพิกัดเรานะครับ ก็ถือว่า GPS ก็ปกติดีนะครับ ทีนี้ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรีเซ็ตเครื่องนะครับ บางทีมันก็อาจจะมีติดปัญหาเรื่องมีติด iCloud ค้างอยู่นะครับ หรือว่า ยังรีเซ็ตไม่หมดจดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เคยมีเคสนะครับ บางทีแบบ เปิดหน้าจอมาแล้วยังแบบ ตรงเนี้ย ยังขึ้นว่าลงชื่อเข้าใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ติด แต่พอรีเซ็ตปุ๊บติดรหัสขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็มีงั้นเพื่อความชัวร์เนาะเราก็รีเซ็ตเครื่องไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องนี้ผมรีเซ็ตแล้วแหละก็คือไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่อย่าง user ทั่วไปก็ลองรีเซ็ตบ่อยๆดูนะครับ รีเซ็ตซ้ำเรียกว่ารีเซ็ตซ้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเนาะ เวลาเราจะไปซื้อเครื่อง เวลาเรา test เครื่องก่อนที่เราจะ รับเครื่องมาจากเจ้าของเก่าก็ให้รีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาล่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กดไลค์หรือว่า กดแชร์จะดีมากๆเลยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปที่เป็นประโยชน์ออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ